<laughs> เดี๋ยวนะ เซฟทำไมมันย้อนกลับมาตรงนี้ล่ะ โอ้โห ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแก้ยังไงตรงนี้ ต้องมานั่งแก้ใหม่อะขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะ สองพี่น้องผจญภัยนะครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่ง โอเค อ่ะ ตกลงมานะฮะ ลงมาที่เรือ
Ooh.
เรียกว่าไปทุกที่เลย ไปในป่า ท้องฟ้า ในหมู่บ้าน คราวนี้มาบนเรือนะครับ คือเป็นเกมแนวแก้ puzzle เป็นหลัก เนื้อเรื่องเป็นรอง แต่ภาพน่ารัก Going Merry ป่ะเนี่ย อ่ะฮะ ลุกขึ้นมา คราวนี้น้องไม่กลายเป็นปีศาจแล้วใช่ไหม ตาลายหมดเลยเนี่ย เอ๊ะ ยังไงต่อดี เราอยู่กลางทะเลน่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
Porti tuki.
เราจะไปทางไหนดีล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ นั่นอะไรมีฉลามมาด้วย แอบ ใช่เหรอ
Ah ha ha.
ว่าแหละ คนเดิมเลย ฮะคุณนม คุณนม มาทำไมคะ ช่วยหน่อยค่ะ
Kalmite.
หวัดดีหวัดดี
Panagrita hoilekun.
อยากไปที่บ้านครับ บ้านเหรอ
Ha.
อ๋อ บ้านหลังนี้ใช่ไหม
Axiola bohea.
บ้านน้องหมาหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่ามันมีกบเฝ้าอยู่นะ
Horimagam aloyonotohoi. Hala leola.
จะเข้าไปได้ก็ต้องผ่านกบก่อน แต่ว่ามันอยู่กลางป่า
Jose kezezutana.
ทีนี้จะต้องเดินไปทางนี้ อ่ะ เอาแผนที่ไป โชคดีแล้วกันนะ
Chakapuna.
ขอบคุณครับเจอกันข้างหน้าครับ
Chakaluna.
เอ๊ะนี่แผนที่ เราต้องไป
Rokti hui.
เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Shutsi arungilani.
เราต้องเดินมาตรงนี้ แล้วก็ผ่านกบสองตัวนี้ไป
Kuchileiki.
ไปที่บ้านตรงนี้
Hoilekun.
ไปทางนู้นน่ะ
Polita cheila.
ได้เลยค่ะพี่ อ้าว เรือแล่นเอง ลากเรือไป ลากเรือไป นะฮะ ใช้แรงลมใช่ไหมเรือใบ หนังสือ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่แมวน้ำ วอลัสใช่ไหม วอลัสกับนก
Torte ugilanipu.
ผมจะไปที่เกาะ คุณรู้ทางไหม เกาะอะไรอ่ะ ไปทางนู้นตรงนั้นแหละ อันนี้หนังสือ <laughs> อ่านไม่ออก มีสัตว์ประหลาดด้วย หยิบไม่ได้เหรอ ให้ดูเฉยๆ ไปทางนี้ใช่ไหม ไปแล้วนะครับ เอาไปไม่ได้ ผมว่าไม่น่าใช่นะ กลับมา
Schleuna na boine koini. Koli li poli koli. To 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 to.
ฮะ โอ้ อ๋อปลาหมึก มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
Choi.
มันขวดของฉัน
To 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 to.
<laughs> จับย่างเลยได้ไหม ล่าซีฟู้ดแล้วกินเลย หยิบไม่ได้ใช่ไหม คือหยิบแล้วเขาขึ้นมา ไม่ให้หยิบ ไม่ให้หยิบหรอก
Choi.
ช่วย <laughs> ช่วย
To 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 to.
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่เราสามารถทำได้แต่แถวนี้ บนเรือเหรอ ของมีอะไรบ้าง ของไม่มีเลย
Schwangana boini koini. Koli poli koli.
อ้าว ไปได้เฉย ทำไมลากเรือไม่ไปเมื่อกี้ โถเอ้ย เสียเวลาตั้งนาน เก้าอี้อะไรเนี่ย ไป เดี๋ยวค่อยกลับมา มี2 puzzle ตรงนี้ มีคุณ อ๋อ มีสมบัติ
Ooh.
อู้ สมบัติเหรอ เอ๊ะ ข้างในมีอะไรนะ เปิดเลย เอ้า สัตว์ประหลาด โอ้
Korolova!
พี่เป็นอาหารไปแล้วแกกินพี่ฉันไปได้ยังไง
Kasipoti taripotalapi!
พี่เธอเหรอ อันนี้คือ
Nabidis buvi.
อ๋อ ต้องดำน้ำ เอ้ย
Puchika la fukululu.
พี่อยู่ข้างใน
Puchika la fukululu.
พี่อยู่ข้างใน ต้อง ดำน้ำ
Puchika la fukululu.
ต้องดำน้ำหรือว่าอะไร โอเค
Nabidis buvi.
ดำน้ำ ดำน้ำ อ่ะ กลับก่อน กลับก่อน คุณคะ มี
Chupkalan?
ที่ดำน้ำไหมพี่ฉันโดนกินไปค่ะ
Bamtaguha?
เอาปลาสิ เอาปลาไปล่อ ปลาเหรอ ปลาที่ไหน ที่ไหนมีปลา ที่ไหนมีปลาอีก โอ้ยปวดหัวจริงๆ puzzle ตรงนี้มีไหม อ๋อนี่ <laughs> เดี๋ยว มาได้ไง คุณปลาคะ
Kachenge. Pakachunu pedere.
ขอยืมอันนี้ได้ไหม เอาไว้ดำน้ำน่ะ เฮ้ย ให้ด้วย โอ้ โยนให้ดีๆก็ได้มั้ง ทำไมต้องปาเนี่ย อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก ได้มาแล้ว เดี๋ยวค่อยมานะตรงนี้ ขอไปตรงนู้นก่อน ไป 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 ดำน้ำ ดำน้ำ อ่ะ ดำลงไปตรงนี้ เฮ้ ดำลงไปเลย โอ้โห <laughs> นั่งอยู่ข้างในคนนี้ก็โดนกินเหมือนกัน คุยกับพี่ใช่ไหม พี่ อ๋อ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วดึงอันนี้ได้ไหม ดึง ปลาก็จะร้อง ไม่ถึง อ่ะ กลับมาที่น้องได้ไหม ตุ๊กตา สวนสลัด อันนี้ล่ะ มีห้องน้ำด้วย คือกะตั้งรกรากที่นี่เลยใช่ไหมคุณ คุณครับ
Hey,
คุณครับ
Sherlock
ขอยืมที่ตกปลาได้ไหม
Shoilen.
เอาไส้เดือนมาสิ ไส้เดือน ไส้เดือน อ่ะ ดึงนี้มา ดึงใหม่ ดึงใหม่ อ้าว อ๋อ ออกมาทางนี้ แล้วให้น้องมาเก็บ อ๋อ นี่ไงไส้เดือน เอาเก็บไงอะ ดึงอันนี้ได้ไหม เก็บไม่ได้อ่ะ ค่อยๆได้ไหม ให้มาเอง ไม่ได้อ่ะ เก็บไม่ได้ เก็บอันนี้ก่อน ได้อันนี้มาแล้วก็ เอามาใช้กับไส้เดือน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ หรือว่าขึ้นไปข้างบน ตุ๊กตาโจรสลัด อ๋อ จริงด้วย
Ha.
<laughs> หยุดเดี๋ยวนะ
Ha.
กลัวแล้ว อ๋อ ไล่หมึกด้วยวิธีนี้ แล้วเขาก็กลัวจริงด้วยนะ หยิบมาเลยได้แล้ว ข้างในทีนี้ คืออะไร เขย่าออกมา เป็นหิ่งห้อย ฉันคือหิ่งห้อย อยู่ในขวดนี้มานานแล้ว ส่องสว่างได้ด้วย ได้หิ่งห้อยมา ส่องสว่างเพื่ออะไร สองคนนี้ก็เกะกะมากเลยไปเล่นที่อื่นได้ไหมเนี่ย ได้หิ่งห้อยมาเราส่งไปข้างในได้ไหม ส่งให้พี่ ดำน้ำดำน้ำ อ้าว ดำน้ำดำน้ำ
Puchika la fukululu.
นายกินพี่ของฉันไป ดำน้ำไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ ดำได้ โอเค เอาหิ่งห้อย หิ่งห้อยส่งให้พี่ได้ไหม ส่งทางนี้ ไม่ได้แฮะ หิ่งห้อยไว้ไหน แล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอันนี้ให้หมด ก็ไม่ใช่ ดู password จากไหนเนี่ย ขอตัวช่วยหน่อยละกัน <laughs> คิดไม่ออก puzzle งงมาก เอาหิ่งห้อย หนอน ดวงตา หิ่งห้อย แล้วก็ เจ้าเอ็กซ์ลอต หิ่งห้อยอ่านหนังสือเหรอ หิ่งห้อยหยิบหนังสือมา เดี๋ยวนะไปหยิบหนังสือก่อน หนังสืออันนี้ อ๋อ จริงด้วย จริงด้วย นี่ไง อ๋อ puzzle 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 ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ 1อ๋อ โอเค 2 3 4 อยู่ตรงนี้ เข้าใจแล้ว อันนี้คือ 4 โห ต้องจำอ่ะ 2 โอเค 2 คือหอยที่เป็นหนาม อันนี้ เอ็กซ์ลอต Axolotl ไม่ใช่1คืออันไหน3คืออันนี้4คือปลา1คือปลาดุ3คือตัวนี้4คือปลาเศร้า โอเค จะไม่ได้ <laughs> จะไม่ได้ ไปก่อนไปก่อนโอ้ยกว่าจะลงไปอีก ลงมาลงมา1คือปลาดุ1คือปลาดุ ปลาดุคืออันเมื่อกี้ใช่ไหม ปลาดุ ปลาดุ โอ้ยหอยมันไม่เหมือนกันอีก อันนี้ อันที่สองคือผมคิดว่าน่าจะเป็นอันที่แหลมๆอันนี้หรือเปล่าอันที่สามคือ Axolotl ใช่ไหม Axolotl Axolotl อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คืออันนี้ คืออันนี้คืออันนี้ แล้วก็อันนี้คือปลาเศร้า ปลาเศร้าอันนี้ถูกไหม ถูกหรือเปล่า ปลาเศร้าถูกแล้วนี่เมื่อกี้ โห puzzle ยากมาก ได้ไหม ถูกหรือเปล่า หรือว่าไม่ถูก เปลี่ยนอันนี้ ถูกไหมถูกแล้วโอ้ แล้วยังไง <laughs> ต่อเป็นตัวปลาเนี่ยนะ โอ้ใครจะไปคิดโอ้โหแล้วก็งับ ไส้เดือน งับไส้เดือนเลย ทีนี้เราก็จับเอาไส้เดือนมาให้คุณลุง โอ้โห คือ puzzle ผมยอมเลยนะเกมนี้ puzzle คือแบบคิดมาดีมาก ซับซ้อนมากแล้วอ๋อต้องโยนข้างบนต้องโยนข้างบน ใช่ไหม ใส่ทางนี้ไม่ได้ โยนข้างบนตรงนี้ โยนลงไปตรงนี้อ้าปากเร็ว อะไรให้กินเหรอ เฮ้ขอบใจมากเลยนะ ได้ไส้เดือนมาปุ๊บพี่ชาย
Puchika la fukululu.
ไปที่พี่ชายเร็ว ไปที่พี่ชายไปที่พี่ชาย อ่ะว้าไปว้ามาพี่ชายมา เอาไส้เดือน ให้คุณลุง
Chinguna gobi shori.
ได้ไส้เดือนแล้วครับ เอาไป <laughs> ตกปลาในถังเนี่ยนะ แล้วจะมีอะไรขึ้นมา
Ooh.
ให้ที่ปั๊ม โอ้ได้ปลาด้วย ให้ปลามาตัวหนึ่ง มีที่ปั๊มมีปลา ปั๊มส้วมใช่ไหมเนี่ย น่าจะต้องปั๊มส้วม ปั๊มส้วมตรงนี้ไป เอากุญแจ อ่ะแล้วกุญแจให้น้อง เอากุญแจมาทางนี้ เอากุญแจไปนะ หยิบกุญแจ หยิบกุญแจเร็ว ต้องเอาปลาออกมาด้วยไหม ส่งมาด้วยหรือเปล่า ส่งได้ส่งได้หยิบมาหยิบมา หยิบปลาโอเค ไปข้างบน โอเคทีนี้เราก็เอากุญแจมาเปิดหยิบสมบัติ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนกินนะ แสดงว่าต้องเอาปลาให้ก่อน
Mm-mm.
ไม่ได้ เอาปลาให้กินก่อนปลาให้กินก่อน เอาไม่ได้ What เดี๋ยวนะต้องกลับมาแก้ไปส้นตรงนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เอาปลาให้สองคนนี้ ให้คุณวอลลัส อ่ะจริงด้วย
Gojinalu.
หนูมีปลามาให้ค่ะ
Hmm?
กินไหมปลา เอ๊ะทำไมไม่แบ่งฉันเลย นี่แน่ ปลาของฉัน มาเล่นด้วยกันไหมเอาอีก <laughs> ปูสี่ตัวแนวตั้งแนวนอน เดิน เดินตรงเดินยาวได้ ของเราสีอะไรสีส้ม เกมปวดหัวมากใช้ความคิดอย่างเยอะอ๋อคือถ้าเดินคือเดินสุดสายเดินสุดซอย แล้วต้องให้มันต่อกันสี่ตัว พอจะเข้าใจพอจะเข้าใจ อันนี้มันไม่มีทางลองเพราะฉะนั้นต้องเอานี้มาลองตรงนี้ก็ไม่ได้ มันต้องหาที่ลอง ถ้าเราเลื่อนอันนี้ขึ้นไปก็จะได้แค่2เขาจะลงมาไหมไม่หรอก อ่ะเดินมานี่ก่อน เขามา2แล้ว เราเดินมานี่ เราเดินมานี่ปิดทางเขาไปหน่อยเดินมานี่ อุ้ยเขา3แล้ว โอ้ยแพ้เอาใหม่ แล้วคือ CPU เกมนี้ AI เกมนี้เก่งนะฮะ ไม่ <laughs> ใช่เล่นๆเกมละเขามาตรงนี้ก็จบเลย อันนี้มาตรงนี้ อันนี้มาตรงนี้ อันนี้ตัวชนลับ เขา3แล้ว แต่เราดักทางไว้ก่อน เขาเลื่อนตรงนี้พอดีไปไม่ได้งั้นอันนี้มา เขาเลื่อนขึ้นไป เรา ไม่มีตัวซับเลยอันนี้มานี่ เขาคิดอะไรอยู่ อันนี้มาปิดนี่ อันนี้ ถอยมาหน่อย แล้วก็อันนี้ไปนี่ ด้านนี้2ใช่ไหม อันนี้ปิดนี่ ขึ้นมา2เหมือนกัน อันนี้ปิดนี่ อันนี้มานี่ อ่ะฮะอันนี้มาตรงนี้ <laughs> ไม่ทันเห็น <laughs> โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย พี่ชายพี่มาเล่นแทนไหม น้องปวดหัวหมดแล้วเนี่ย มันต้องมีตัวรองเพื่อ วางให้มันเป็นสองแถวให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ เอ๊โอ้ยฟุก โอเคผ่านสักที
Haha, Hulapalu.
ฮ่าฮ่า ไหนสู้ฉันไม่ได้หรอกไปช่วยพี่ฉันเดี๋ยวนี้เลยได้เลยครับ อ่ะทีนี้เราก็ อ๋อเขาหยิบมาให้เราหรือเปล่า ใช่หยิบไหวเหรอโอ้หยิบไหวด้วยโอ้หยิบไปไหนนะ เอ้า อ๋อลอยได้ตกใจ ฮะ แล้วก็เอาอันนี้มานี่อ้าวไปด้านนู้น เอาอันนี้มาอันนี้มาเปิดกุญแจ
Mm-hmm. Ooh.
โอ้จานดาวเทียม What อะไรอีกอะ คืออะไรเนี่ย WSD ขับไป มีเป็ดอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือเรือดำน้ำอยู่ข้างใต้ ยิงอันนี้เหรอ ชนผลักออกมา ผลักแล้วแล้วยังไงผลักอันนี้ไป ฮะผลักอันนี้ไปอีก อันนี้ลงมา คือทุกอย่างเป็น puzzle ไปหมดเลยนะ เฮ้ยไปไม่ได้อะ ตรงนี้ได้ อือฮึ แล้ว คือเราต้องเปิดตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม เราต้องเปิดตรงนี้ให้ได้ก็ดันอันนี้มา ดันอันนี้มา ตรงนี้ก็จะเปิด แล้วก็รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอเคไหลลงมา อย่าปิดสิอย่าปิดอย่าปิด เป็น puzzle ไปหมดเลยฮะนี่ไงเราอยู่ตรงนี้ โอเคได้สัญญาณแล้ว
Ooh.
เรือดำน้ำ ขึ้นเหรอ พูดจริง นั่งนี่ด้วย อะไรมันจะขนาดนั้น ดำน้ำลงไป <laughs> วุ่นวายดีแท้ มีแมวอยู่ในน้ำกับน้องหมาแมวบ้านเรานี่ โอ้โห เอาละฮะดำน้ำ สัตว์ใต้น้ำหนีหมด อ้าวเจ้าปลาอันนี้ปลาหลอดไฟ puzzle อีกแล้วใช่ไหม ตื่นเดี๋ยวนี้เลย
Hamichika Mama Nina.
ต้องมีโทรโข่งนี่นะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ puzzle กันต่อคลิปหน้านะฮะ